ปลูกผักชีฝากขวดน้ำให้ออกรากเยอะต้นไม่เน่าให้ทำแบบนี้ เริ่มขั้นตอนแรกด้วยการนำขวดน้ำขนาดใหญ่มาเจาะให้เป็นช่อง มีขนาดพอดีกับแก้วที่จะนำมาเพาะ โดยให้ขวดหนึ่งเจาะแก้วใส่ได้2ใบ ขั้นต่อมาให้เจาะรูเล็กๆทั่วแก้ว เพื่อให้รากงอกและรับน้ำไปเลี้ยงต้นผักชีได้ เติมน้ำสะอาดเข้าไปในขวด โดยให้ระดับน้ำสัมผัสกับแก้วเพาะ โดยให้แก้วจมลงไปในน้ำ1ใน4ของแก้ว เตรียมดินสำหรับปลูกด้วยการนำดินร่วน3ส่วน ขุยมะพร้าว2ส่วน ขี้เถ้าถ่าน1ส่วน คลุกเคล้าผสมให้เข้ากัน แล้วนำใส่แก้วเพาะไว้จนเต็ม นำขวดไปตั้งไว้ในที่แสงแดดรำไร จากนั้นให้เตรียมเมล็ดผักชีด้วยการเลือกเมล็ดผักชีพันธุ์ดีแล้วบุให้แตกเป็น2ซีกเพื่อเพิ่มอัตราการงอก แล้วโรยลงใส่ในแก้ว โดยอย่าให้แน่นแก้วจนเกินไปนัก และอย่าให้เมล็ดซ้อนทับกัน ขั้นตอนสุดท้ายให้ทำการโรยขุยมะพร้าวหรือฟางข้าวด้านบนเพื่อเก็บรักษาความชื้นและคลุมดิน ทำการรดน้ำสะอาดตามให้ชุ่มดี เมื่อเวลาผ่านไป 15 วัน ต้นผักชีก็จะโตขึ้นจนเริ่มแน่นขวด ในช่วงนี้จะเริ่มเห็นรากงอกออกมาในแก้ว ก็ให้ทำการคัดต้นที่มีใบเหลืองและไม่แข็งแรงออก ปล่อยน้ำเก่าทิ้งและเติมน้ำสะอาดแทนที่ เพื่อกันรากเน่าโคนเน่า เมื่อเวลาผ่านไป 30 วัน ผักชีก็จะเริ่มมีใบจริงออกมาให้เห็นกันแล้วค่ะ และมีรากงอกทะลุออกมาด้านนอกแก้วแล้ว ก็ให้ปรุงดินด้วยการนำปุ๋ยคอกมาโรยใส่ แล้วรดน้ำซาวข้าวตามลงไปเพื่อให้ผักชีออกใบงาม และเมื่อเวลาผ่านไป 40-45 วัน ผักชีก็จะโตเต็มที่ ใบเขียวต้นยาวพร้อมเก็บรับประทานกันได้เลยค่ะ โดยให้ทำการตัดผักชีให้เหลือโคนไว้เพื่อให้ผักชีรุ่นต่อไปงอกออกมาได้ง่ายขึ้น ปลูกผักชีแบบง่ายๆทานกันนะคะ ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ